ไหนล่ะไอ้บอยใส่ไอ้จะมาเบิ่งข่อยกับไอ้บ้าวดูนี่
ยังกูตีแตก
สีเสียผู้ข่อยคือลุงกินน้ำบัก
ใส่
นี่
นี่
เออ
สีเสียคือลุงกินน้ำปะ
เออ
อันนี้นี่นี่คือลุงกินน้ำนี่นี่สีเสียเขานี่
เอากันเดียวกัน
อันนี้ลุงสแตกน้ำสแตกไข่เหรอ
บาปข่อยเนาะจะว่าคือผ่าคุ้มตู้เย็นบัก
บอกมันมาเป็นผ่าคุ้มตู้เย็น
ยังยังขันยังขัน
ผ่าคุ้มบัตร
ปาด
ไม่ดีเนาะ
มันห่วงแต่พี่ไอ้
คุ้มเบิดบัตรแหม่
กูบอกบาปข่อยเนาะ
ย่ำย่ำเพิ่นมาจำศีลแหม่ย่ำไปออกมาจำศีลเพิ่นมีผ่าขาวๆแหม่
นี่บอก
เออคุ้มได้เบิดบัตรนี่
เจ้ายังบอกคนเนื้อข่อยเรามาตะวันนะ
ปาดเว้าคักได้
เบิดคักๆคือบ่
คือหยัง
คืออมยิ้มบ่
หลายสีเลยบ่
อมยิ้มเล็กน้อยแหม่หลาไปไอ้ที่อมยิ้มเพิ่นกันอะไร
นั่นแล้วผมยิ้มปานนี่เนาะตรงนี้ไม่ได้กินได้ดิ
เอาอันเนี่ยย่างเขาเบิดละไปเนี่ยย่างเบิดละไป
เหมือนแหละ
อันนั้นเบิดละติเอาหมูหมูพ่อปะหมูหมูเอาพ่อปะ
หมูมัดหมูมัด
หมูเบิดเอา
เขี่ยวโดน
หมูเบิดติ
อ่า
ได้เลยนี่เอาแขนนี่ออกไป
ต้มต้มโดนเลยดิ
ฮะ
ต้มโดนเลยดิ
นี่
มันหยาบ
บ่คือว่า
พี่หามึง
เอา
กูพ่อยกันเนาะ
พ่อแม่หมูธรรมดาเขาตุนสี่ชั่วโมง
นี่อันนี้
อันอันนี้ตุนอยู่สี่ปีห้าปี
ปาด
จะได้กิน
ต้องใช้เวลาหลายปี
ฟื้น
เพราะว่า
หมด
ตุนแล้วแล้วนี่มันเป็นเอาไปให้ซุปพระถังซับจังกินมันมันสิอมตะนะ
ฟื้นกับสิหมดสามโคกคนละเจ้าว่าเอ้าหนึ่ง
ตะโขกเยอะหาอยากอยู่หอดสามโขก
ลาผมผมตีนี่ลา
กับผมละไอ้
อ๋อผมมาคือหมอยหมาแท้
เบิ่งกะคักมัน
โอ้ยมันสันดานนี่
งามกระดอกเบิ่งเลย
เอาเป็นอย่างนี่ลานี่ นี่
ขี้แมงมัน
ขี่แมงวันตี
เออ
เอาขี่แมงวันมาคือพ่นทานแท้
ไฟหมานนี่ไฟหมาน
ไฟหมานตี
ไฟหมาน
เอาเป็นอย่างนี่ยุนี่
ใส่
นี่
คิ้ว
คิ้วตีนี่
เออ
เอาคิ้วมาคือการกล้วย
อุ้ย
อันนี้เด้อันนี้เด้มันยังกันนี่
นี่หยังนี่
นี่
นี่บ่
แม่นหยังนี่
โอ้
หูตีนี่
เออ
เอาหูมาคือข่างฝาเรา
มี
หูตีโอ้ยนี่จะมันว่ามีตะเนียวว่ามีหม่องตีเนาะมึงเนาะมีตะเนียว
เอานี่เด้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 นี่นี่นี่
สั้นดัง
นี่
อีหยังนี่ตะปะนี่
ดัง
ดังตีนี่ เอาดังมาคือกบจำศีล
เอ้า
ฮะเอาอันนี้แม่นหยังนี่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 บางนี่แม่นหยังนี่
มีแต่แนวตีเนาะอ้ายเจ้าก็เลย
แก้ม
แก้มใช่บ่
เออ
เอาแก้มมาคือหมอแองน้ำ ฮะ
มีแต่แนวตีเนาะเจ้านี่เนาะ
สรุปไป
เอาบ่เดี๋ยวแม่นหยังตักต้านอยู่นี่ นี่นี่แม่นหยังนี่
ไม่ยังละบัด
เนียง
เหนียงเอาเหนียงมาคือท้องสร้างแท้
เจ้าเคยเห็นไก่กินเข่าวปะ
อุ้ย
คอยก็กินรอไว้นี่คือกันนี่
นี่นี่จะบอกว่าจะบอกสิตีเนาะ
ไก่ย่วงบ่
สรุปข่อยมีแนวดีจักบ่องบ่
เอากัดดีล่ะนี่กู
เออ
ตีดีนี่
เพราะพ่อบ่ได้ผัวจักเกีย
ตี อีหละตีเปลือกกอ
บ่ได้ผัวจักเกียเจ้าตีข่อย
นี่แหละเขาว่านี่แหละเขาว่าตีเปลือกกอ
โอเค
เป็นสิว่าตกใจบ่
ดีเพียงก็
ฮะ
ต่อไปไม่ยังบัดนี้